โอเค มาผมจะมาสอนคอมโบ ดาบคาตาคุริ แล้วก็ Electric Call แล้วก็ผลมืดนะครับโอเคซึ่งวิธีการคอมโบง่ายๆเลย มือถือคอมไอ้ก็ทำได้คอมก็ทำได้นะครับทุกคนให้เราดูดมาเสร็จแล้ว แบบนี้ แบบนี้ดูดมาอีกกลับมาแล้วก็ดูด แล้วก็โอเค ง่ายไหมทุกคน โอเค ต่อไปไป PP กันเลย ฉาก PP ดีกว่า มา วิธี PP ก็ โอ้ย มา ผมกำลังบอกอยู่เลยเขามาเปิดผม มา หลบมันเปิดเคนหลบได้เหรอ เปิดเคนหลบได้เหรอ น้อง ซึ่งคอมโบนี้ใช้ได้จริงนะครับทุกคนแต่ มันจะเล่นยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีผลล็อกนะครับ โอเคเสร็จผมดึง กลับมาโอ้โหไม่โดน ตาย <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ